วัสดีครับ ผมเต้นโบจาก บี โอ Auto นะครับ อยู่ถนนบางกรวยไซน้อย เดี๋ยววันนี้จะพามาดู Nissan Navara np 300 ปี สองพันสิบแปด สีเทานะฮะ เป็นกระบะตอนเดียวช่วงยาวนะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองพัน กิโล เล่มทะเบียนรถแค่มือเดียวนะ เล่มสวยๆเลยเดิมๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูรอบคันจะมีล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยางเต็มนะ ยางปีใหม่อยู่ มีชุดแต่งตรงนี้มา มีบันไดข้างมาครบนะครับ แล้วก็มีโลบาร์ด้านท้ายนะฮะ ลองแผ่นดู แถวบ้านผมเรียกว่าสภาพนางฟ้านะ เพราะรถคันนี้มันไม่เคยทำสีนะฮะ เดิมๆบางๆเลยเคาะดังเป้งๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดท้ายกระบะรถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ เดี๋ยวมุมดูมุมด้านท้าย เดิมทั้งสองฝั่งนะฮะ ทั้งซ้ายและขวา อ่าเดี๋ยวมาดูทางขวาของด้านตัวรถนะครับ สีเต็ม สีสวยทั้งคันไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว อาจจะมีริ้วรอยเศษหินอะไรเล็กๆน้อยๆอันนี้คือเรื่องปกตินะ แต่ผมจะไม่ทำสีนะ ผมจะให้ลูกค้าได้เห็นแบบว่าสีเดิมๆของมันไปเลย ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆจะไม่ทำแต่คือมันไม่ได้มีผลอะไร มันไม่ได้ทำให้รถมีตำหนิหรืออะไรนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ เบาะภายในสวยสะอาดเป็นเบาะผ้านะ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดอะไรเลยนะครับ กุญแจรีโมทมาอยู่แล้วสองชุดอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันหนึ่งแสนสองพันกิโลไมล์แท้ๆของเขาเลย เพราะเป็นรถเล่มมือเดียวมาเลย ส่วนใหญ่รถคันนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้เขาเน้นจอดมากกว่าครับเนี่ยมีกระจกไฟฟ้ามาพร้อมนะฮะ ฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในนะครับอ่าวิทยุอะไรของเขามีมาพร้อม นะฮะ อ่าโอเคอันนี้เดี๋ยวผมปิดวิทยุก่อนนิดนึง ที่สำคัญมันดีตรงที่ว่ามันมีกล้องมองหลังจากโรงงานเป็นเกียร์หกสปีดตรงนี้นะครับ พอผมใส่เกียร์ถอยปุ๊บ อ่าโอเค กล้องมันแพนมาแล้วเป็นกล้องจากโรงงานมาเลยนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ถอดล้อที่ถอดยางอะไหล่มันจะมีอยู่ด้านท้ายตรงนี้พร้อมเลยมีแม่แรงชุดแม่แรงอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูทางด้านห้องเครื่องนะครับ ว่ามันเดิมแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ตะเข็บฝาโปร่งด้านบนก่อนนะอ่ะดู เดิมๆบางๆ อันนี้คือเป็นตะเข็บจากโรงงานเลยสติกเกอร์ครบ เพราะบางๆ มาดูทางด้านน็อตด้านขวาคันนี้น็อตไม่เคยแกะนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเหมือนสอนวิธีดูรถไปในตัวเลยน็อตฝาโปร่งไม่เคยแกะอันนี้คือฝั่งขวานะครับไม่เคยแกะนะเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกัน คามเดิมๆแห้งๆห้องเครื่องแห้งๆไม่มีเยิ้ม ตะเข็บฝั่งซ้ายน็อตไม่เคยแกะ เดิมๆหมดนะครับมันดีตรงนี้แหละที่มันเดิมๆเนี่ยห้องเครื่องแห้งๆสวยๆมาเลย ราคาตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมปรับลดลงมาให้เลยเหลือ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีไฟแนนซ์รองรับทุกไฟแนนซ์ลองไงโทรมาปรึกษาหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก หก แปด ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ เต็นท์ บี โอ Auto อยู่ถนน บางกรวยไทรน้อย บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอบคุณครับ